อาทีนี้ก็ให้พี่น้องมีแต่อาทำมาหากินอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ให้บุญญาบารมีของ
อยู่ในสิ่ง
วัดในว่าอาหรือว่าอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดีอ่าหรือว่าบุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดีนำไปดูแลคุ้มครอง อ่าบ่าวศักดิ์ก็ดีหรือว่า อ่าบ่าวเชียงคานก็ดีหรือว่าดีที่ชาวบ้านก็ดีอ่าให้นำดูแลคุ้มครองลูกเต้าเหล่าหลานอ่าเพิ่นเฮ็ดหยังลงไปบ่พอได้ก็ขอให้เพิ่นได้เพิ่นเฮ็ดสิ่งใดบ่พอดีก็ขอให้เพิ่นหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยหายเสนียดจังไร
ให้เพิ่นดี
เอาแต่สิ่งใดที่มันดีๆเข้ามาอยู่ในบ้านในเฮือนอยู่ในเลือดเนื้อร่างกายของเพิ่นอาเฮ็ดหยังลงไปก็จะให้น้อยหน้าต่ำตาคนให้มีชื่อมีเสียงให้เจริญเจริญให้รวยๆเด้อบัดนี้อาสาธุสาธุ ที่นี่งวดที่ฮอดที่ถึงนี่ก็ให้พี่น้อง พอว่าคือสิซ้ำซ้ำกับขอเพิ่นซ้ำได้นี่
อืม
เลขตัวนี้
ครับ
เออตามในนิมิตฝันนี่ จูงแขนคนเทิงเทิงจูงแลนจูงอันนี้คนว่าเจ็บตีนเจ็บตีนเพิ่นย้านคนมาเห็น
ว้าว
ครับ
มันนี่มองเขาไปมองเพิ่นอยู่นี่ ในนิมิตคำฝันน่ะมันสิเป็นกอไผ่ซ้ำนะ แต่บ่ทันได้ย่างเข้าไปเบิ่งจักเที่ยแม่นเขาเอากอไผ่ที่ปลูกไว้ก็มีอยู่ก็บ่จักดอก บ่ทันได้เข้าไป บอกให้เอาฮอดหน่อไม้พู้น
<chuckles>
ก็ว่าบ่เอาบ่อยาก ฝันฝันนิมิตคำฝันดีแล้วล่ะ
ครับถือว่าฝันดีนะพ่อ
เออถือว่าฝันดีเติบอยู่
ครับ
มาเมื่อคืนนี่ได้ตัวนี้ฝันนี่ว่าพาไปเบิ่งหลักกิโล
ครับ
บัดนี้บ่ให้เลี้ยวไปทางพี่ ขึ้นทิศเหนือนี่มันบ่แม่นแล้วเพิ่นว่า พาสังกตว่าพาพอลงมาทางทิศนี้ล่ะ มาหลักกิโลสีมันก็ลอกหมดแต่ว่ามันก็เห็นเลขอยู่ มาฮอดนี่ล่ะให้มึงแวะเลย จังสิถูกหม้องกูอยู่
อ๋อ
ถ้ามึงบ่เข้าใจก็มึงเอาไปใส่เด้อกับวันที่ที่กูบอกมึงนั่น เจ้ก็คิดเอาเอง
ครับ
เออพิจารณามึง
วันที่เท่าใดก็วันที่หกสิบสี่
วันที่หกสิบสี่ เพิ่นบอกพ่อว่าถ้าบ่เข้าใจ เออให้เอาอันหมายเลขในหลักกิโลที่หาไปใส่เอา
ครับ
มันสิ
พ่อคิดว่าห้านี่สิใส่หน้าหรือใส่หลังครับ
เอ๊เนาะ
เพิ่นบอกวันที่ก่อน
เพิ่นบอกวันที่ก่อนมันสิเอาหามาบ่หามาทีหลังบ่
แต่ว่า แต่ว่าวันที่หกสี่บ่แม่นตรงกับเลขทะเบียนรถพ่อติป่ะนี่
ห้าหกสี่บ่
แม่น
อีเขียวน่ะแหม
แล้ว
แม่นบ่พ่อ
รถ คันเสียเลเอามาให้เนาะ
ครับ
แม่น ก็หกสี่บ่ลงท้ายหก
คันเขียวภูเขาแม่นบ่
แม่นบ่ฮึ
แม่นบ่
สี่
หก
หก
ศูนย์
ห้า
สี่
ห้า
เออตรงกันเลย
ศูนย์ห้า
หกสี่ศูนย์ห้า
เนี่ย
น่ะ
น่ะมีหานำมี
เข้า
ทั้ง
อืม
หาถูก
สามตัวเลยอยู่ในหัน
เลขเขาในหันหมดว่าซั่นนะ
โอ้
เอาศูนย์ออก
เอาเอาหาไว้ข้างหลังคือเอาหั่นล่ะตัวนั้นของพ่อก็หาข้างหลังเลย
เนาะ
หกสี่ห้าเนาะ
เออ
หกสี่ห้าตัดศูนย์ออก
อืม
โอ้
เลขนี่ คันตามนิมิตในคำฝัน
ครับ
พอว่าจังไดก็ออก
อืม
เออมัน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 เป็นคือวังหันเที่ยวนั่นน่ะ
นะ
บัดนี้มาเมื่อคืนเราว้าวแหม ว่าเป็นเสียกอุล่อนนั่นมันพุ้ยหมดแล้วล่ะว่าอย่าดึงแห้งหลายคนหนึ่งบ่ได้ใส่รองเท้ามันเจ็บตีน ย่านมันหะแขน
ครับ
เอาก็ย่านคนมาเห็นหลายเขาสิเห็นเขาสิฮู้หม้องแวะเข้าฮู้หม้องกูอยู่เพิ่นว่า เออ เข้าไปฮอดเพิ่นจังไปเอาเสียกออกจากแขนให้เพิ่นก็เอิ้นกันมาคุยกัน
อืม
ว่ามาเว้ากันเบิ่ง สามสี่คนเพิ่นก็เว้ากัน ก็ว่าให้เขาแต่งให้มันถูก บอกให้มันนั่นไปหาคารวะครูบาอาจารย์มันแหน่เข้าพรรษามันก็บ่ได้ไป
ครับ
ออกมันก็บ่ได้ไป ให้มันไปแต่งบอกกล่าวเพิ่นซะก่อน มันจั่งสิดีขึ้น ว่าซั่นก็แม่นแม่นความในนิมิตคำฝันแม่นถือความเพิ่นอีหลี
พ่อต้องไปเพิ่มพลังงาน
เออบ่ได้เข้าไปอีหลีไปให้เพิ่นได้สวดได้ยัดเข้าให้อีกอะนะ
ครับ
อาหาบางครั้งบางเที่ยก็วิชาวิชาที่เพิ่นเฮ็ดให้มา มันก็เฮาบ่ได้ไปแต่งจักเที่ย
ครับ
สิจืดไปได้
อืมมันก็อาจสิจืดไป
แต่เราต้องไป บอกซื้อไปชาร์จแบตใหม่
แม่น
อาจารย์ว่ากระแทกบ่ปั่นเรื่อยมันสิขาดมันบอก
แม่นมันมันมันก็แม่นอีหลีนั่นล่ะก็คือโบราณเพิ่นว่านั่นล่ะเนาะ
ใส่
เออเฮาบ่
เออพ่อต้องไปชาร์จแบต
ก็คือมีดคือขวานนั่นล่ะเฮาบ่ใช้มันก็เข้าสนิม เฮาก็ต้องไปเพียดไปหยังไว้คือเพิ่นว่านั่นล่ะมันก็แม่นความเพิ่นตัวนี้ก็ยอมรับเพิ่นอยู่
ครับ
เออก็บ่ได้ไปคือเพิ่นว่าอีหลีก็จ๋าได้หลายมื้อแล้วเดะว่าสิแต่งเข้าไปอยู่ คันบ่ได้ไปล่ะ
ครับ
พอดีละออกพรรษาใหม่ๆนี่ก็พอดี
เออ ก็ว่ายามออกมันก็บ่สำคัญดอกเพิ่นออกแล้วเราก็ไปทีหลังหมู่ก็ได้อยู่
ครับ
เออ สิได้เข้าไปหาเพิ่นอยู่ดอก นั่นล่ะก็ในนิมิตคำฝันมาสองคืนก็ดี
ครับ
เออมามื้อคืนนี่ล่ะจั่งได้มาเห็นนี่เพิ่นจั่งมาบอกว่า คันหมู่มึงสิมาหาโชคหาหยังนำกูให้มาวันที่หกสิบสี่
หกสิบสี่
เออ บัดนี้ก็ คันบ่ฮู้ทางเข้าก็ให้มึงมาฮอดนี่มากูสิไปบอกมึง มาพ้อหลักกิโลที่ห้านี่ก็แม่นเลย ทางเข้าไปหาหม้องกูอยู่ว่าซั่น นั่นล่ะมื้อคืนนี่ เลขนี่พ่อคิดว่าถ้าในนิมิตคำฝันนี่ถ้ามันบ่ออก ห้า สี่หก
อืม
ก็ย้านเป็น ห้าหกสี่เด้เดี๋ยวนี้
อืม
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าวันที่หกสิบสี่ก่อนนั่นนะ แล้ววันนี้เพิ่นยัง ไปดึงแขนพ่อมาบอกหลักกิโลทางเข้าหม้องเพิ่นอยู่
หกสิบสี่
เออ
อ่าต้องมาหลังเนาะ
แม่น ก็คิดว่านั่นนะ
สี่ห้า
เออ
เลขสวย
เป็น
ฟังแต่เพิ่นบัดสิบัดสิออกมา เพิ่นมาส่งออก ฮอดหลักกิโลมึงรู้ทางกลับแล้วเนาะจำได้แล้วว่าซั่น เออผมจำได้อยู่มันบ่ไกลดอก ก็ว่าเจ้าของกลับออกทางเก่าอยู่ นั่นล่ะคือกะในนิมิตคำฝันของพ่อสองคืนมานี่ก็เมื่อคืนนี่ล่ะมาฝันชัดเจนเด้อ
โอ้ยง่ายว่าตั้งแต่ ออกพรรษามานี่นี่พ่อเริ่มฝันดีมาเลย
เออเริ่มเริ่มฝันแล้วก็จำได้
จำได้แต่ก่อนพ่อจำบ่ได้เนาะ
เออ บ่มันเป็น
จิตใจเรามันบ่อยู่เนาะ
มันมันลุกขึ้นจั่งซี้มันเป็นคิดหยังบ่ได้เลย
มันเป็นสิ่งตึบๆบ่พ่อ
เออมันมันแล้วก็ในนิมิตคำฝันลุกขึ้นก็จำหยังบ่ได้มันเป็นกะวงกะเวงคล้ายๆกับเรา คิดหยังบ่ออกเลยนั่นนะ
คือเราผ่านหลายเรื่องหลายราวมาเนาะพ่อเนาะก่อนสิออกพรรษานี่ถือว่า
แม่น
หนักเติบครับผมสภาพจิตใจนะ
เออทีนี้พ่อก็ได้อิหยังก็ได้มาเฮ็ดมาแต่งให้เพิ่นหมดคุอย่างคุแนวนั่นล่ะ
ครับ
เออที่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้ทักได้ท้วงมาพ่อก็เฮ็ดให้หมด เออก็มายังอยู่ตัวนี้อีหลีบัดนี้
อืม
ที่มานิมิตคำฝันว่าเพิ่นไล่ให้ไปแต่งขันไปคารวะนี่ ก็แม่นอีหลีเข้าออกก็บ่ได้ไปอีหลีนั่นล่ะ
ครับ
เออก็ยอมรับผิดเพิ่นอยู่
ครับ
สิได้อยู่ ได้อยู่ดอกบ่าวเชียงคาน
สาธุได้เด้อ
จ้า
อืม
พ่อเอ้ย สามตัวตรงๆโลดนะ
เด้อปู่
แต่พอตอนนี้
ออกพรรษาใหม่เนาะ
เออตอนนี้พ่อก็
สาม
บ่ได้ว่า สิไปปล่อยเลขเดี่ยวเลข
ครับ
เด้อ
ครับ
ครับผม
อ่าถ้าหากว่าสำนักใดอาจารย์ใดเพิ่นให้มา ถ้ามันถือกัน พ่อก็ยกมือสาธุนำเนาะ
ครับ
อ่าตอนนี้คือในนิมิตคำฝันพ่อมันได้จั่งซั้นก็จั่งได้บอก
ครับ
เอ่อให้พี่น้องได้รู้ได้ฟังได้เห็นกันเด้อ
ครับ
อ่าก็บ่เป็นหยังอ่าอย่าสู่ว่าหาบังครูบาอาจารย์สิว่าพ่อนี่ปล่อยเลขปล่อยเบอร์ใส่หมู่บ่แม่นเดะ
ครับ
แต่ว่าบัดนี้บัดบัดสิไปอีหลีพ่อสิออกมาเพิ่นมาส่งแล้วนั่น คืนก่อนนั่นเพิ่น บอกให้ออกมานี่เพิ่นบอกว่า มาว่าโต๊ะนี่มันสิยาวจากพี่ดอกพี่
อืม
เออมาฮอดนี่เพิ่นเอาไหมาตั้งไว้
ครับ
เรียงกันไว้สามหน่วย
เออ
อืม
พอออกมา เพิ่นว่านี่มาเบิ่งสิบอก คันอยากได้เลขได้เบอร์ได้ได้โชคได้หยังนี่ ต้องมาจกลูกปิงปองอยู่ในไหนี่จกเอาไหละหน่วยได้
โอ
อืม้
บ่ได้ให้จกไหเดียว
โอ้
ครับ
จกเอาไหละหน่วยละหน่วยแล้วก็เอาออกมาเรียงกันเบิ่ง มันจั่งสิแม่น
โอ้เพิ่นว่า
บัดนี้ว่าเด็กน้อยผัดนั่งเหยียดขาอยู่นี่ เพิ่นเลยว่าโอ้ยผมบ่จกดอกผมไข้อยู่ผมบ่ทันมีแรงผมบ่จกดอกอยากได้ก็ให้เด็กน้อยน่ะจกให้
อืม
เพิ่นเพิ่นว่าโอ้ยเด็กน้อยมันบ่ทันรู้อิหยังบ่ให้มันจกดอกเพิ่นว่า
อืม
เออบ่ให้มันจกก็แล้วไปที่เจ้าของเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นว่าได้ย่างออกไปบ้าน ให้ผมมีแรงก่อนผมยังสิมาจกให้
อืม
อืม แต่ตอนนี้เพราะว่ามันก็สิมาประกอบกับนิมิตคำฝันมื้อคืน
ครับ
เออมื้อคืนนี่อาจสิเป็นเลขเพิ่นสินิมิตคำฝันให้เป็นบนบ่ ต้นนั้นสินิมิตฝันให้เป็นล่างบ่
อืม
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าถ้าจกไหละหน่วยละลูกแล้วนั่นให้เอาลงวางไว้ในสาดว่าสาดนี่ยาวมา โต๊ะนี่ก็นี่ยาวมานี่มันวางเอียง
ไหสามหน่วย
ๆไหสามหน่วยมันสิเป็นอิหยัง
อืม
เป็นห้าบ่ไหห้าบ่ ก็บ่ห้าศูนย์ก็สามศูนย์นั่นตั่ว
แม่นครับ
อืม
ประมาณนี้
แต่ว่าพ่อก็บอกความลับเพื่อพ่อ
อยู่นั่น
มีหามีแห้งกว่านี้พ่อจังสิมาจุกเด้อล่ะพ่อบ่ได้จุก
แต่ว่าที่คำเพิ่น ในนิมิตคำฝันพ่อที่เหน็บๆในๆไว้ให้พ่อนี่รู้อยู่
อืม
รู้อยู่แก่ใจเจ้าของ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้พ่อบ่ทันได้เปิดออกดอก
ครับ
ให้เบิ่งซะก่อน
ให้เบิ่งซะก่อน
ครับ
ให้เบิ่งคักๆ
เออ
ให้มั่นใจก่อนเนาะ
ก่อน
เออ
อืม
แต่ว่าไอ้ที่เพิ่นบอกให้ไปเบิ่งในหลักกิโลทางเข้าหม้องเพิ่นออกนี่พ่อว่าคือสิแม่นแล้วล่ะ
อืม
สิแม่นแท้มันมันมันนิมิต ฝันคล้ายๆกับตั้งแต่ก่อนที่เคยผ่านมาน่ะ
แม่นๆเพิ่นเคยพาอาจารย์ไปได้ก่อน
เออเพิ่นก็ให้มันก็ตรง นั่นล่ะเออมันก็ตรงเด้
แต่พอออกแล้วตรงเป๊ะ
แม่นนี่ก็มาสูตรเก่าอีกแล้ว
เออ
เข้าไปบ่ไกล ไปบ่ไกลซ้ำ
ครับ
หลักกิโลเก่าๆนี่ เฮาก็มาเออเฮามาคิดเอาเลขนี่จั่งใดก็บ่หนีไปไกลอีก ออกอยู่นี่แหละหมู่เฮาได้อยู่ดอกงวดที่ฮอดได้แท้ เออ อันล่ะสองคืนมานี่พอรู้สึกว่าฝันดีเนาะ
ครับผม
คันแม่นว่า เฮาอยากรู้แจ้งเป็นจริงจากเพิ่นอีหลีเฮาก็จั่งค่อยมาเออมื้อใดเฮาสิเฮ็ด
พ่อ แจ้งมื้อเด้อพ่อ
เออก็แล้วแต่หมู่
พ่อ
บ่าวศักดิ์เดะ บ่เออแล้วแต่หมู่บ่าวศักดิ์บ่าวเชียงคานไปจั่งซี้
เพิ่นให้พ่อแจ้งแหน่พ่อ แจ้งมื้อแหน่เด้อเพิ่นบอกว่ามันสิสามสิบ
เออ เฮาเฮาเฮาสิเอาเป็นเอาวันที่สามสิบซะ
สามสิบตอนแรก
ตอนแรก
เนาะ
ตอนแรกครับ
เออนั่นล่ะ เออเฮาคือเฮาสิบ่ได้เฮ็ดได้ย้ำหลายเที่ย
ประมาณ แม่นครับ
เออเอาเที่ยวเดียวปล่อยไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยเลย
โค้งสุดท้ายไปเลย
เออ
ครับผม
แต่คันบ่แม่นว่า คันคิดคือหม้องอื่นเพิ่นพ่อก็บ่ทันอยากให้มันฟ้าวปานนั้น
ครับ
ในใจพ่อเอง ที่เคยเว้ากันไว้พ่อก็บ่อยากให้มันจ่อมือแฮงดอกหาบางครั้งบางเที่ยย้านมันไปโทมกับเลขผู้อื่นเพิ่นอ่าสำนักอื่นเพิ่นก็สิหาว่าเฮาเอาเลขเพิ่นมาออกก็บ่เป็นหยังดอกเนาะเพิ่นสิว่าจั่งใดก็ช่างเพิ่นเนาะเออให้มันถือกันนั่นล่ะให้มันออกมาเออคือของไผของมันนั่นล่ะเนาะเฮาก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอก
ประหยัดต้นทุนเนาะ
เออพ่อก็เห็นหลายๆสำนักเพิ่นอยู่
ครับ
เออนั่นล่ะพ่อก็ลิตนลิตนซุคนเมตตาสงสารทุกหม่องทุกบ่อนนั่นล่ะเพราะว่าเฮามันมาอาชีพเดียวกัน
ครับ
อ่ามาสายเดียวกันนั่นล่ะว่าซั่นพ่อที่เคยเว้าบ่นี่บ่มันเป็นจั่งซี้บ่ชีวิตให้เลขให้หวยเออถ้าบ่ถูกแหน่มันก็อยากขี่รถไปไสก็คือจั่งบ่ค่อยมีคนเอิ้นเดะเนาะอืมคันเลขเข้าแหน่ก็บ่อึดแต่กาแฟกินเนาะ
เกียนเนาะพ่อเนาะ
<laughs> เออก็บ่เป็นหยังดอกนั่นน่ะนี่แม่นอยู่เอ่อที่มันผิดมันพลาดไปตัวนี้พ่อก็บ่ได้ให้พี่น้อง เอฟ ซี หนักใจดอก
ครับ
อ่า YouTube ทุกหม่องทุกช่องทุกบ่อนก็บ่ต้องหนักใจพ่ออ่ารับผิดชอบเพียงผู้เดียวเองอ่าคือเฮาทำใจบ่ได้นั่นล่ะเออพ่อก็เสียใจนำหลายหลายอยู่ดอกเออย้านพี่น้องเสียใจก็บ่เป็นหยังหาบางครั้งบางคนก็สิว่าโอ้ยเนาะพาเสียเงินเสียทองอีกก็บ่เป็นหยังจ้าพ่อเองก็ยอมให้ว่าอ่ายอมให้ด่าอยู่ดอกสิว่าจั่งใดก็พ่อก็บ่ถือโทษโกรธเคืองดอก
ครับ
เออให้ได้ให้ดีงวดที่ฮอดที่ถึงอ่าถ้าเป็นคือเพิ่นว่านี่ตามนิมิตคำฝันมาสองคืนมื้อคืนก็เป็นคืนสุดท้ายนี่ล่ะ
ครับ
เออเพิ่นมานิมิตถ้าเบิ่งแต่มื้อแลงอีกเพิ่นสิว่าจั่งใดอันล่ะพ่อสิได้ออกมาอยู่
ครับ
สิมาลองเก็บขันมาสิมาถามปู่นี่ล่ะเออถามด้วยอ่าใจเฮาเองว่าที่ผู้ข้ากับลูกกับหลานนี่เฮ็ดหยังผิดพลาดไปบ่ปู่เออหรือว่าเฮ็ดอิหยังบ่ถูกบ่ต้องบ่หรือมันมีสิ่งใดที่บ่ดับบ่ดีบ่อยู่ในสถานที่หม้องนี้เออสิได้มาเว้ามาคุยกับเพิ่นเบิ่งซื่อๆนี่นะอัน
ครับผม
พ่ออยากรู้เออเฮาก็สิได้มาแก้ไขให้เพิ่นจั่งซี้นะอืมหรือว่าผู้ข้าเองมารบมากวนแรงโพดบ่ลูกเต้าเหล่าหลานมาแซวๆเอ้งๆกันอยู่คือจั่งใดนั่นนะอันนี้เฮาก็จั่งสิได้มันมีหยังเฮาก็จั่งสิได้เฮ็ดได้ขอเพิ่นเนาะ
ครับผม
เออแต่พอว่าเลขนี่ย้านมันมาหกสี่หรือสี่หกอยู่
อืม
มันใจนะพี่น้อง
มั่นใจไหม
ครับ
ก็สิมั่นใจมามื้อเช้านี่ค่อนสิแจ้ง
อืม
โอ้ยมันเป็นจั่งใดมันหนักในหัวหนักหนักลุกขึ้นมาเห็นหมาเห่าเปิดประตูค่อยๆออกมาแนมว่าถ้ามีคนมา
ครับ
มานี่กลับไปนอนลงคือว่าแม่นคนเสียงคนในบ้านนี่ล่ะ
อืม
อันรถเจ้านี่มันหัวแล้วนะคือเจ้าบ่เอาหยังไปห้องไว้นี่มื้อเช้าพอลุกขึ้นพอย่างไปเบิ่งตั้งแต่เช้าพุ่น
เออทะเบียนรถ
เออ
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ
ตรงตรงนี่
สี่หก
ว่าย่างไปเบิ่งเอ๊ะ
ห้า ห้า
มันบ่หัวนะล้อรถมันลมมันอ่อนซื่อๆดอกมันซึม
โอ้ยสี่หก สี่หกศูนย์ห้า
เออว่าสิบ่ทันเว้าให้รายละเอียดออกไปคักดอกเพิ่นนั่งอยู่นี่เพิ่นพาไปเว้าฮอดรถอีกซะละ
สี่
เออ
เลยเว้าไปซะให้มันแล้ว
ตามเพิ่นบอกมากอะเขาสามตัวเนาะ
ทะเบียนรถเนี่ยก่อนหก
ครับผม
คือว่า
มัน
เนี่ย
เลขสี่ตัวตัดศูนย์ออก
มันมัน
ตัดศูนย์ออก
เอาเอาทะเบียนรถไปดับ
มันสี่เด้มันสี่
สี่หกศูนย์ห้า
เออสี่หก
สี่หก
แต่เขียนเลยมันตัดเลขเอา
ศูนย์ห้า
แม่ตัดให้เพิ่นตัดเอา
เขียนทะเบียนรถนะ
ทุกท่าน ครับ โอ้เรียนเลย
เขียนทะเบียนรถเอ่อ
พอเดือนโทรมาสองสามบอกแล้ว
ไผ
สี่หกศูนย์ห้า
สิไปทางใดอีก
สี่หกหรือหกสี่
สี่หกศูนย์ห้า
แต่ว่า
สี่หกศูนย์ห้า
สี่หก
แต่ว่ามันก็มีอาจารย์กำลังสิเกิดขึ้นมาหลายๆบ้านอยู่เนาะบ้านเฮาเนาะเออในตำบลปราสาทเนาะอืมผู้หนึ่งก็ได้อุ้มฮอดแมวอาจารย์ได้ละอุ้ม
เออสิได้นี่ละสิได้ เกิดไม่หลายสิได้มือลง
อาจารย์ได้แล้วว่าอุ้มแมวอย่างนั้นเออพ่อเดือนบ่
พอเดือน
บ้านปราสาทต่ำแม่นบ่
แม่
โอ้ยเนาะ
กระด้องอาจารย์นั่นล่ะ
บ่โอ้ย
เพิ่นว่าฮอดอยู่ว่าเอออาจารย์ด้องบ่ได้ก็ไปหาเราอยู่เราอืม
บ่
ตัวเดียวกัน
ก็เอาให้เพิ่นได้เบิ่งไปก็บ่ว่ากันดอกอันเพิ่นฝันได้เราก็ได้มาประกอบกันเข้าเออก็ให้พี่น้องได้กินได้อยากไปนั่นล่ะมันแฮ่งแต่บุญทานก็แฮ่งแต่หลายเดะ
ครับ เอ่อ
อืม
ไว้ไงว่าให้
ดี
เอฟ ซี เอ่อพิมพ์รอนะครับเนาะ เอฟ ซี พิมพ์รอแล้วก็ติดตามนะครับผมวันที่ยี่เอ้ยวันที่สามสิบ
สามสิบ
สามสิบตุลา
อ่าคือสิให้เป็น
ตอนเย็น
อ่ารอบเดียวไปเลย
นะ
รอบเดียวไปเลย
เด้ออ่าให้พ่อทำอกทำใจให้ไปเฮ็ดธุรกิจอิหยังให้มันดีๆขึ้นทุกหม้องทุกบ่อน
ครับผม
อ่าเพิ่นล่ะสิได้ไปฮอดหลวงปู่อีกซ้ำบ่ทันได้ไปแต่งขันอยู่ออกพรรษาคารวะเพิ่นซะก่อนอ่าหลวงปู่หมุนอ่าสิได้ไปอยู่ให้มันแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก่อนเออ
อืม
มื้อใดว่างๆนั่นล่ะอ่าสิได้ไปอยู่สิได้พาบ่าวศักดิ์
ครับ
ได้เพอีกอยู่ดอก
อืมสาธุ
มันมันมันดีขึ้นในหมกในใจนะเว้าหยังก็คือจั่งลองซองขึ้น
คือสภาพที่ใจพอเริ่มสะอาดขึ้นแน่แม่นบ่สะอาดมันบ่
เออดี มันโล่งหั้นนะ
บ่หมองคือเก่า
บ่
ครับ
ก็ที่ไปมื้อคืนนี่ปกติพ่อก็ว่าสิบ่ไปดอกผัดอาจารย์เพิ่นก็โทรหาเออก็อยากไปร่วมกับเลาแหน่ก็พอดีได้เงินพี่น้องเพิ่นซอยไปได้พันกว่าบาทนะ
อืม
เออเอาไปโมทนาบุญนำเพิ่น
ครับ
มื้อนั้นพ่อก็ได้ซอยเพิ่นไว้แล้วล่ะ
แต่ไปร่วมกฐินเนี่ย
เออเพราะว่ามีหยังก็ได้
ยอด
เราก็ได้ เบิ่งได้ช่วยกันดูแล อ่า ได้บุญได้กุศลนั่นล่ะ
ถือไปเลย
เออ
เดี๋ยวให้พี่ถือก็ได้ก็ต้องให้พอแล้วถือ
ซูม
เออเอา
พอแล้วโพสต์ถือกระดาษแคปไปเลยนะท่านผู้ชม
เห็นบ่
นะครับผม
ซูมๆเลยเด้อหลายแต่ เอฟ ซี ว่าบ่ซูมตัวเลขให้
นี่ครับ
ตัวเลข
ฝันหกสี่ห้านะครับผมห้านี่คือเลขหลักกิโลนะครับหกสี่นี่คือวันที่หกสิบสี่บ่ในความฝันบ่
แม่น
วันที่หกสิบสี่
วันที่หกสิบสี่นะครับ
เออถ้าอยากได้โชค เพิ่นให้มาหาเพิ่น
อืม
วันที่หกสิบสี่ เออ เพิ่นย้านจำทางเข้าหาเพิ่นบ่ได้ เพิ่นพามาเบิ่งหลักกิโลที่ห้า
ครับ
แม่นทางเข้าเพิ่นว่า
ครับแล้วก็ทะเบียนรถ
จ้ะบ่
ทะเบียนรถของพ่อก็คือสี่หกศูนย์ห้านะครับผมก็คือตรงกับความฝันเลยนะครับผมแค่ไม่มีศูนย์
ครับ
เนาะแค่ตัดศูนย์ออกนะครับผมก็ถือว่าฝันก็
แม่นครับ
เอฟ ซี ก็เห็นตัวเลขแล้วก็จับจองฉลากกินแบ่งได้นะครับผมเป็นแนวทางนะครับผม
ครับเป็นแนวทาง
หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมส่วนจะขอทำพิธีกับปู่ขาวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็คือวันที่สามสิบตุลาเนาะวันนี้ครับพอแล้วตอนนี้ก็เนาะ
ครับ
ครับผมครับ
อวยพรให้ เอฟ ซี เนี่ยนิดหน่อยอาจารย์
เลขล่างนี่
เลขล่าง
พ่อว่า ที่เพิ่นเขียนยัดใส่ถุงให้
โอ
อืม้
เขียนจะใช้ตรงอีก
สิบ่เว้าว่าสิบ่เว้า
ว่าสิบ่บอกพ่อว่าสิบ่พ่อ
มันสิบ่ <laughs> ก็บ่บ่ทัน
เขียนจะใช้ตรงอีก
บ่ว่าบ่ทันเว้าอยากเว้าไปหลายหั้นนะ คันเว้าออกไปก็ย้านพี่น้องเพิ่นไปหา
ครับ
บ่เป็นหยัง
อืม แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง
นะจับจองไว้ก่อน
ครับพ่อบอกให้เพิ่นจับจองไว้ก่อน
อ่าให้ ให้เพิ่นไปหยิบไปบายไว้ผู้ละใบสองใบก็บ่เป็นหยังเนาะ
เออ ไปไป อย่าเพิ่งนัดแค่เนาะ
ครับตัวนี้เป็นแค่ชุดเด็กครับ
เออที่เพิ่นเขียนให้พ่อนั่นเพิ่น
ประเดิม
ตัวนี้คือมันนิมิต นิมิตคำฝันเด้
ครับ
เพิ่นส่งพ่อออกมาฮอดหลักกิโลที่ห้าแล้ว เพิ่นก็ว่า
ครับ
อ่า คือมึงคือสิจำทางได้เนาะว่าซั้น
โอ้
อืม
พ่อก็บอกว่า เออ ผมจำได้แล้วล่ะ
ครับ
จั่งใดก็บ่ลงทางทิศตะวันตกแท้ เออ มึงขึ้นไปทางนี้ มึงไปถูกบ้านมึง มึงไปฮอดทางเข้าเรือนมึง ถ้าย้านมึงจำบ่ได้อีหลีมึงก็ นี่เบิ่งในนี่เด้อ
โอ้
เออ มึงไปฮอดหม้องนี้ให้มึงเบิ่งเอา พ่อบัดว่าย่างไปย่างไปสิฮอดบ้านล่ะ ว่ามันบ่มีคนเห็นดอกเว้ย เขาสิว่ากูบ้าบ่ในนิมิตคำฝัน พอไปจกเลขนี่ออก
ครับ
ไปเปิดเบิ่งบ่อาจารย์
เปิดเบิ่ง
โอ้
มันเพิ่นเขียนหมายเลขให้
ครับ
สิบสาม
สิบสาม
อืมสิบสาม
สิบสาม
อืม
สิบสามเป็นสีหยังล่ะอาจารย์สีแดงบ่
ก็สีไอ้ ไอ้ที่เพิ่นวงกลมไว้มันสิเป็นสีแดง
สีแดงเลย
เออแต่ตัวนั้นมันสิเป็นคือสีแบบเพิ่นเขียน
โอ้สีน้ำเงิน
เออ
โอ้
บัดทีนี้เบิ่งเบิ่งแล้ว พอมานึกเบิ่งแล้วในนิมิตคำฝันนี่มันก็ประกอบกันอยู่เดะ กับที่เพิ่นว่าให้จกไหสามหน่วยนี่
โอ
เออ
บัด้นี้
เด็กไห
พ่อเองพ่อบ่ได้จก
เออ
พ่อเพิ่นว่าคันอยากได้ก็ให้เด็กน้อยที่เด็กน้อยผู้หนึ่งนั่งอยู่ข้างไหเนี่ย มันเข้าอยู่กันอยู่นะ
เออ
ครับ
โอ้คนคิงลูกเด้เว้าก็ได้ เออคันสิให้ลูกให้หลานอีหลีต่อไป เออให้มีชื่อมีเสียงก็ให้ได้เด้อปู่
เออ
เอออันใดผู้ข้าก็อ่อนยอมหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ก็เอฟ
บ่ได้เด้
ซี ไปจับจองเนาะ
มา ครับผม
สองตัวเด้อพี่น้องสิบสามเพิ่มมา
แคปไปเลยนะครับผม มื้อนี้แสดงว่าพอปล่อยความฝันทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผมปล่อยแนวทางนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับผมเป็นแนวทางความฝันนะครับ ยังไม่ได้
ได้แล้ว
อ่าทำพิธีกับปู่ขาวนะครับ
นั้นนะพี่
เอฟ ซี แยกแยะเด้อนะครับผมนะครับ
นั้นนะพี่
จับจองฉลากกินแบ่งได้เลยนะครับผมความฝันอาจารย์แมวนะครับผม
แต่ทั้งสามตัวสองตัวเลยเนาะ
งวดที่แล้วก็ฝันแต่ก็ต้นงวดที่สิแหละ แต่เอฟ
แมน
ซี มาโฟกัสที่ตอนทำพิธีนะครับผมก็เลยหลุดไปนะครับเนาะ
แมน
แปด
แต่ก็มีหลายคนประกาศถืออยู่คนละเล็กละน้อยในความฝัน
นี่ เพิ่นเขียนเขียนสิบสามลงขนคิงลุกเลยเนี่ย
แต่ว่า
แม่นครับ
ก็รู้กันเด้เว้า
อืม
หนาวเลย
เห็นบ่เว้านำนี่
หนาว
คนคิงลูก
สะบัดเล่นบ่ค่ะ
เนี่ย
ว่าว่าว่าสิ
หนาวเลยเป็นหนาวเลย
ว่าสิบ่ทันเว้าได้โตโตเพิ่นเขียนใส่ถุงให้
เออ เพราะว่า เออ
มันได้ไปนั่งเปิดเบิ่งผู้เดียวคักหั้นน่ะ
ครับ
มันอดบ่ได้
หนาวเลย
งามงามงาม
เป็นอาการออกมา
งาม
โอ้นั่น
สิได้อยู่ดอกได้อยู่
ครับ
อันที่นี่ก็คือเฮารอเบิ่งโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
ครับผม
อ่าคือสิเป็นวันที่สามสิบบ่
สามสิบ
สามสิบ
ครับผม
อ่าสามสิบเอ่อก็จังคอยรอเบิ่งกันเอาอ่ารอบสุดท้ายแต่ว่าพ่อเองก็ว่าตัวนี้ก็พออาจสิเป็นบ่น้อยคนนะ
ครับ อืม
อืมตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้แหละมันดิ
ลองๆไปหยิบไว้เบิ่งเออลอตเตอรี่จังซี้นะ
ครับ
หรือว่าสิรอเบิ่งมื้อนั้นก็บ่เป็นหยังแต่พ่อเองพ่อก็อยากคันไปเห็นก็ให้เอาไว้แหน่ผู้ละใบสองใบก็ได้
หยิบเลยที่บอก
เออหยิบไว้เลยเออเพิ่นมั่นใจนะในนิมิตคำฝันนี่เพิ่นพากันไปคักโพด
ครับ อืม
ไปส่งฮอดกลับบ้านไปส่งพาไปฮอดหม้องอยู่เพิ่นมีหลักกิโลแยกเข้าบ้านเพิ่นอีกมันมาเข้ากันหลายอย่างอยู่ในนิมิตคำฝันเนาะ
ครับผม
อ่าทีนี้ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม้องทุกบ่อน
ครับ
อ่าทุกๆคนนั่นล่ะทุกแห่งหนตำบลใดก็ดีอ่าต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศก็ดีอ่าพ่อเองอ่าก็มีความเสียใจเนาะที่มันได้พลาดไป
ครับผม
อ่าได้เสียเงินเสียทองไปสองงวดสามงวดนะอ่าบางคนก็สิเสียหลายพอสมควรตัวนี้ก็อย่าไปคิดหยังมากมายพอเป็นคนรับผิดแต่เพียงผู้เดียวเอง
ครับ
อ๋อก็พออยากให้ได้นั่นล่ะเนาะอ่าก็ยังได้บืนมาบ่สบายปานใดก็ได้มาฮอดมาถึงปู่ทีนี้มันก็ได้ผิดได้พลาดไปพอเองรับผิดชอบเพียงผู้เดียวอ่าอย่าไป อ่าลงโทษให้ผู้ YouTube เพิ่นเด้อ อ่าเพิ่นก็ได้ติดตามให้ก็ว่ามันอกมั่นใจนั่นล่ะมันก็ได้ผิดได้พลาดไปอ่าทีนี้พองวดสิฮอดที่ถึง ก็ในนิมิตคำฝันพ่อก็ว่าดีเติบอยู่พอสมควรเนาะ อ่าทีนี้ก็รอถ้าเบิ่งวันที่สามสิบพุ่นล่ะอ่าเป็นมื้อพ่อสิตัดสินใจให้ได้ อ่าเพราะว่าร่างกายของพ่อมันก็ดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่าง อ่าสบายอกสบายใจอ่ามันยังหายคิดไปแน่ อ่าทีนี้ก็ให้พี่น้องมีแต่อ่าทำมาหากินอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ให้บุญญาบารมีของ อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในวัดในวาอ่าหรือว่าอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดีอ่าหรือว่าบุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดีนำไปดูแลคุ้มครอง อ่าบ่าวศักดิ์ก็ดีหรือว่า อ่าบ่าวเชียงคานก็ดีหรือว่าดีที่ชาวบ้านก็ดีอ่าให้นำดูแลคุ้มครองลูกเต้าเหล่าหลานอ่าเพิ่นเฮ็ดหยังลงไปบ่พอได้ก็ขอให้เพิ่นได้เพิ่นเฮ็ดสิ่งใดบ่พอดีก็ขอให้เพิ่นดี อ่าให้เพิ่นหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยหายเสนียดจังไร เอาแต่สิ่งใดที่มันดีๆเข้ามาอยู่ในบ้านในเฮือนอยู่ในเลือดเนื้อร่างกายของเพิ่นอ่าเฮ็ดหยังลงไปก็จะให้น้อยหน้าต่ำตาคนให้มีชื่อมีเสียงให้เจริญเจริญให้รวยๆเด้อบัดนี้อาสาธุสาธุ
ครับผม ขอบคุณ
อ่าดี